บนเวทีถลกหนังเทือกนะคะนายวีรการมุสิกพงศ์ก็ย้ำนะคะว่าคนเสื้อแดงนั้นมีเป้าหมายก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยขณะที่ประธานนปช.ระบุค่ะว่าปปช.ก็คือองค์กรที่โกงความยุติธรรมไปจากสังคมไทยค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ยืนยันว่าไม่รู้สึกหวั่นไหวกรณีที่มีคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มบ้านพักโดยพร้อมเดินหน้าต่อสู้ทางการเมืองต่อไป ส่วนกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตั้งกรรมการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมทั้งแกนนำนปช.หลายคนกรณีแบ่งแยกประเทศ แต่กลับไม่ดำเนินการกับม็อบประชาธิปัตย์ที่เคลื่อนไหวเสนอตั้งสภาประชาชนซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ แสดงให้เห็นถึงการเลือกปฏิบัติของปปช.จึงเห็นว่าปปช.เป็นองค์กรที่ทุจริตมากที่สุดในประเทศโดยการโกงความยุติธรรมไปจากสังคมไทย นอกจากนี้ประธานนปช.ยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะและจะมีกระบวนการถอดถอนอดีตสสและสวกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามจะไม่มีช่องว่างให้มีรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีพระราชทานตามที่ม็อบประชาธิปัตย์โดยการนำของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและเครือข่ายอำมาตย์ต้องการอย่างแน่นอน แต่หากยังดึงดันขบวนการประชาธิปไตยคนเสื้อแดงจะออกมาต่อสู้จนถึงที่สุด
เรื่องการแบ่งแยกประเทศ บอกว่าที่เล่นงานนายกยิ่งลักษณ์เพราะนายกยิ่งลักษณ์ไม่ห้าม เรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ใช้มาตรฐานเดียวกัน ผู้บัญชาการเหล่าทัพถูกทุกคน ที่ฟังสุเทพเทือกสุบรรณ เสนอไม่ให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ไอ้นั่นละล้มรัฐธรรมนูญเลย ทุกเรื่องที่สุเทพนำเสนอก็ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญ ถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันปปช.ก็ต้องเล่นงานเหมือนกันปปช.ชุดนี้รวมกระทั่งองค์กรอิสระอื่นๆตัวเองนั่นแหละครับตัวคอร์รัปชันในเรื่องความยุติธรรมเนี่ย มันชี้ได้ชัดว่าปปช.คุณจะปราบปรามการคอร์รัปชันตัวคุณนั่นแหละครับคอร์รัปชันความยุติธรรมของคนไทยไป
ประธานนปช.ยังระบุด้วยว่าฝ่ายอำมาตย์พยายามทำทุกวิถีทางแต่ยังไม่สามารถเอาชนะฝ่ายประชาธิปไตยได้เนื่องจากการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยมีความชอบธรรมซึ่งผลจากการต่อสู้จะตกอยู่กับประชาชนทั้งประเทศอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับนายวีรการมุสิกพงศ์แกนนำนปช.ที่เห็นว่าปปช.ไม่มีความชอบธรรมในการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีกรรมการปปช.ถึง 6 คนไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ดังนั้นการดำเนินการใดๆของปปช.ชุดปัจจุบันถือว่าเป็นโมฆะทั้งสิ้น รวมทั้งย้ำว่าคนเสื้อแดงยังมีเป้าหมายที่จะต้องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับให้เป็นประชาธิปไตย ส่วนเป้าหมายของฝ่ายอำมาตย์ไม่ใช่เพียงต้องการล้มรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น แต่มีเป้าหมายใหญ่ก็คือต้องการล้มล้างการเลือกตั้งและระบอบประชาธิปไตย
คนที่กระทำการร่วมกันใหญ่โตมโหฬารครั้งนี้ เขาจึงไม่ใช่ทำเพื่อเป้าหมายให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาล เขาเป้าเขายิ่งใหญ่กว่านั้น คือเขาต้องการ เลิกระบบเลือกตั้งของประเทศนี้ ซึ่งแปลความต่อไปว่าเขาหยุดการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศนี้ นี่คือเป้าหมายแท้จริงของคนพวกนั้น คือองค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันนั่งคบคิดกัน มันไม่เว้นแม้แต่ว่า องคมนตรี ก็ลงมาเล่นกับเขาด้วยนะ อาจจะเป็นเจ้าของเรื่องโดยซ้ำไป ทั้งหมด มันมาต้นเหตุมันมาจากที่เดียวเท่านั้น คือรัฐธรรมนูญ 2550 นี่แหละคือตัวการใหญ่
แกนนำนปช.กล่าวด้วยว่าผู้เสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งสสต้องมีความกล้าหาญต้องคำนึงถึงสิทธิ์ของตัวเองและปกป้องสิทธิ์ของประชาชนดังนั้นจึงควรดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาผิดกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รวมทั้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วย